ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้เนาะ ให้เราหาความหมายของคำคำนี้ที่มันเป็นคำตรงข้ามนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะทำในข้อสอบเติมคำในข้อนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างข้อนี้นะคำว่า ยอนจังแฮแฮยานะยอนจังก็คือขยาย ขยายเวลา นะ ยอนจังก็คือการต่ออายุหรือว่าการขยายเวลาออกไปนั่นเองเนาะ ให้เราหาความหมายของคำว่าตรงข้ามกับคำข้อข้อนี้ ถ้ามันขยายมันต้องหมดใช่ไหมครับหมดจากขยายมันก็คือสิ้นสุดหรือว่าหมดอายุอะไรแบบนี้นะ ข้อนี้เขาบอกว่าทาอึมตาเร กุนมูเคยากิแล้วก็เว้นวรรคเอาไว้นะ คือคงจังเอซอเคซก อินฮารอมยอนเคยากุนยอนจังเฮยาฮามิดา สัญญาจ้างเนี่ยจะหมดในเดือนหน้านะครับถ้า จะต่อทำงานที่แห่งนี้ต่อเนี่ยจะต้องต่อสัญญาจ้างนั่นเองก็คือขยายสัญญาจ้างเนาะช้อยที่หนึ่งคำว่า ชินโกเทมิดาช้อยที่สอง มันดูเทมิดาช้อยที่สาม ชีจักเทมิดาช้อยที่สี่นะครับอันนี้ชินช่องเทมิดานะ อ่าชินโกก็คือการรายงาน ช้อยที่สอง คือมันเทมิดาก็คือหมดอายุ ช้อยที่สามนะครับชีจักก็คือเริ่มต้นนะ ส่วนช้อยที่สี่นะครับชินช่องคือสมัคร อ่า <coughs> หนึ่งสองสามสี่นะครับถ้าจะให้เราเลือกตอบเราต้องตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่สอง อ่า มันโยเทมิดาก็คือ หมดอายุนั่นเองนะครับผมอะไรหมดอายุครับก็คือ สัญญาใช่ไหมอ่ายักษ์ อ่าเคยักษ์ก็คือสัญญาจ้างนั่นเองนะครับผมก็ประมาณว่าทาอึมตาเร